เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยมหานครทีมและแอดคาราบาว
วันนี้เราได้รับเกียรติจากบุคคลต้นแบบนะครับที่จะเป็นแขกรับเชิญในช่วงเวลา Champion Diary บันทึกผู้ชนะนะครับบุคคลคนนี้เป็นใครมาจากไหนอ่ะอยู่ในสายพร้อมจะพูดคุยกับผมแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณอะไรเอ่ย
ผมออมสุเมธชัยอินทกรครับคุณวสุ
คุณออมนะครับนะคุณออมแนะนำตัวให้ชาวลูกทุ่งมหานครได้รู้จักนะครับนะฮะว่า เป็นคนจังหวัดอะไร เรียนที่ไหนอะไรยังไงก่อนที่จะมาทำธุรกิจในปัจจุบันนี้ทำอะไรนะครับ
สวัสดีครับ ชื่อออมสุเมธชัยอินทกรนะครับก็เรียนจบปริญญาตรีนะครับทางด้านคณะอุตสาหกรรมบริการนะครับจากวิทยาลัยดุสิตธานีนะครับผมก็อาชีพหลักๆเนี่ยออมจะเป็นพ่อครัวมาก่อนนะครับ
เป็นเชฟมาก่อน
ที่ต่างประเทศครับผม
ในประเทศอะไรอะครับ
ประเทศสหรัฐอเมริกาครับผม
โอ้ที่รัฐอะไรครับ
จะมีเคยไปทั้งหมด3รัฐก็จะเป็นรัฐฟลอริดาแล้วก็จะมีรัฐเนวาดาแล้วก็รอบสุดท้ายก็จะเป็น อิลลินอยส์ชิคาโกครับผม
โอ้นะครับ
มาเลยครับ
พอจบเชฟที่ดุสิตธานีแล้วก็ ไปที่สหรัฐอเมริกาแล้วไปทำเชฟได้กี่ปีอะครับ
ได้ร่วมๆประมาณ6ปีครับผมแต่ออมก็จะอยู่ในสายอาชีพเชฟเนี่ยประมาณเกือบ10ปีนะครับ
10 ปีเลยนะครับโอ้โหถือว่าสั่งสมประสบการณ์เรื่องราวของการทำอาหารการปรุงอาหารมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับคุณออมครับเนาะ
ก็จริงๆชอบเกี่ยวกับพวกอุตสาหกรรมบริการอะไรเงี้ยคือจริงๆเมนหลักก็ออมจะชอบแกะสลักด้วยเกี่ยวกับบาร์เทนเดอร์ด้วยอะไรเงี้ยครับเกี่ยวกับงานโรงแรมอะไรเงี้ยก็จะ ค่อนข้างชอบและสนใจพวกอาชีพนี้ครับผม
ครับแล้วไปทำเชฟที่สหรัฐอเมริกานะฮะ
ครับ
แล้วหลังจากนั้นล่ะครับได้ทำอะไรมาอีกไหมครับ
ก็ออมเนี่ยตั้งใจไปอเมริการอบสุดท้ายเนี่ยประมาณ5ปีเพราะว่าออมรู้สึกว่าอยากจะช่วยครอบครัวใช้หนี้ครับผม
ครับ
เราทราบว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีหนี้สินค่อนข้างเยอะหลายล้านอะไรเงี้ยครับ
อืม
ว่าจบมาปุ๊บก็ไปทำงานหาเงินแล้วก็ตั้งใจว่าจะไปแค่5ปีเพราะว่า คุณพ่อคุณแม่อายุเยอะแล้วด้วยอะไรเงี้ยครับออมก็เลยตั้งใจทำตรงนั้นก็ทำเสร็จปุ๊บก็กลับมาที่เมืองไทยก็ช่วยคุณพ่อคุณแม่ใช้หนี้ได้ส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยครับผม
ครับ
ที่เราตั้งใจไว้อะไรเงี้ยครับคุณมาตุ
ครับ
ครับ
และหลังจากใช้หนี้เรามาเริ่มทำธุรกิจเลยหรือเปล่าครับหรือว่ายังไงครับ
ก็หลังจากนั้นออมก็กลับมาเมืองไทยออมก็ กลับมาแต่งงานกับภรรยานะครับ
ครับ
ก็เหมือนคุณใหม่เนี่ยเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับขายกระเป๋าแฟชั่นส่วนออมเนี่ยก็เป็นพ่อครัวเนอะก็กลับมาอย่างเป็นที่ปรึกษาในร้านอาหารแล้วก็เป็นพ่อครัวอยู่ช่วงนึงแต่ทีเนี้ยพอภรรยาตั้งท้องเนี่ยครับก็ทางครอบครัวภรรยาบอกว่าน่าจะมาทำธุรกิจช่วยกันเนอะเพราะว่าเวลาเนี่ยออมเป็นพ่อครัวตื่นเช้ากลับบ้านดึกอะไรอย่างเงี้ยเวลาไม่ตรงกันด้วยออมก็เลยมาช่วยภรรยาเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับขายกระเป๋าแฟชั่นได้ประมาณ ช่วงหนึ่งประมาณ4ปีแล้วหลังจากนั้น 4-5 ปีอะไรครับหลังจากนั้นก็เกิดเหตุการณ์โควิดเกิดขึ้น นะครับ ร้านค้าที่ออมช่วยภรรยาเนี่ยต่างๆก็ถูกปิดลงแล้วก็คือเราปิดเองด้วยเพราะว่าเราไม่สามารถแบกรับค่าใช้จ่ายได้ไหวออมก็เลยมองกลับว่าในอดีตเราพอจะทำอะไรได้บ้าง ออมก็รู้สึกว่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องธุรกิจอาหารบ้างอะไรเงี้ยครับคุณวาสุ
ครับ
เลย ลองทำผลิตภัณฑ์ของตัวออมเองเพราะออมชอบอาหารด้วยก็เลย create แบรนด์แบรนด์นึงขึ้นมาชื่อแบรนด์ยี่ห้อสยามครับผม
ครับ
เป็นเริ่มต้นก็จะช่วงโควิดเนี่ยคนก็ต้องการรักษาสุขภาพออมก็เลยลองทำผลิตภัณฑ์หนึ่งเป็นน้ำผึ้งครับผมเพราะว่าตอนเด็กๆชอบทานน้ำผึ้งมากรู้สึกว่าเฮ้ยน้ำผึ้งชนิดนึงเนี่ยมันแบบขวดนึงราคาสูงเนอะขวดนึง 200-300 บาทอะไรเงี้ยครับออมก็เลย create น้ำผึ้งมาแบรนด์ยี่ห้อสยาม Bee Secret แล้วก็จับคนแบบช่วยกลุ่มลูกค้าคนที่มีรายได้น้อยรายได้ปานกลางก็มาขายแบบขวดนึง100อะไรเงี้ยครับผมแต่เป็นน้ำผึ้งแท้ 100%
เดี๋ยวน้ำผึ้งเราถามได้ไหมครับว่าเราเอามาจากไหนอะครับตัว วัตถุดิบอะครับ
อ๋ออันนี้ก็ออมก็ตอนแรกออมก็ต้องค้นหา ชาวสวนเกษตรกรมันก็คือก็ต้องหาความรู้ก่อนว่าเฮ้ยน้ำผึ้งแต่ละสวนเนี่ยมีจุดดีจุดแข็งหรือกลิ่นรสชาติเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับแล้วก็ จะมีชาวสวนเกษตรกรเสร็จคือชาวสวนเกษตรกรเนี่ยก็ต้องส่งไปให้ที่โรงงาน
ครับ
แต่โรงงานเนี่ยก็คือจะมีมาตรฐานต่างกันบางที่จะมีอย. GMP HACCP แล้วก็ฐานรายได้เขาเรียกว่าฐานต้นทุนสินค้าเนี่ยก็จะต่างกันอันนี้เราก็ต้องหาโรงงานที่สามารถช่วยเราสามารถผลิตแบรนด์เราได้อะไรเงี้ยครับออมก็ค้นหาแล้วก็ไปลอง คุยดูว่าออมเนี่ยทำธุรกิจขายกระเป๋าอยู่เนอะแต่พอดีว่าประสบปัญหาอย่างนี้เราอยากจะถ้าเกิดมีเป็นไปได้ไหมถ้าสมมติว่าเราต้องการแบบสินค้าตัวน้ำผึ้งเนี่ยที่ราคาที่ ให้กลุ่มรายได้ช่วยคนด้วยแล้วก็เราสามารถสร้างความสุขให้ตัวเราด้วย แล้วก็สามารถสร้างแบบประกอบอาชีพแล้วมีรายได้เหลือแบบสามารถเลี้ยงดูครอบครัวเราด้วยเนี่ยมันน่าจะตอบโจทย์ชีวิตออมอะไรเงี้ยครับก็เลยได้ทำงานโรงงานนึงครับผมชื่อบริษัทไทนี่ควีนเนี่ยเขาก็จะช่วย
ครับ
support ออมตรงนี้ครับผม
อ๋อนะครับแล้ว ตัวน้ำผึ้งเราได้ไปขายที่ไหนอะครับ
ตัวนี้ช่องทางหลักๆเนี่ยตอนแรกออมก็แบบมันโพสต์ขายกันเองแล้วก็ออมเนี่ยแต่ก่อนโควิดเนี่ยออมก็จะวิ่งตลาดนัดนะครับวิ่งตลาดนัดเช้าตอนตี 4 ตี 5อย่างเงี้ยครับวิ่งตลาดออฟฟิศตามจุดต่างๆในประเทศในกรุงเทพ นะครับก็จะวิ่งออกบูธทุกวันทุกเช้าอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอช่วงโควิดเนี่ยทุกอย่างปิดหมดเนอะ
อืม
ปิดก็ปิดก็วิ่งไปขายตามโรงหน้าโรงงานโชคดีตามโรงงานยังไม่ปิด ก็ลองเริ่มแบบวันนึงขายได้300 บาท500 บาท 1,000 บาทบ้างอะไรเงี้ยคือแค่ประคองให้ได้มีเงินสดมาจ่ายค่าพนักงานหลังบ้านเพราะแต่ก่อนพนักงานจะค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็หลังๆเนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันโมเดลเนี้ยเราก็ทำได้เนาะแต่ทีเนี้ยสมมุติเราสามารถมีกระจาย channel ได้มากขึ้น มันก็อาจจะเป็นผลดีต่อผู้บริโภคด้วยออมก็เลยไปนำเสนอสินค้าของออมเนี่ยน้ำผึ้งเนี่ยไปกระจายแต่ละจุดก็คือว่าไปกระจายตาม ตามแหล่งท่องเที่ยวด้วยแพลทินัมประตูน้ำพาหุรัตน์ ปากคลองตลาดแล้วก็จะมีลูกค้าส่งอะไรเงี้ยครับคือก็จะให้จุดหนึ่งก็จะมีแค่ร้านค้าเดียวเพราะว่าไม่อยากจะให้ลูกค้าเนี่ยต้องทะเลาะกันหรือชนกันในเรื่องแบบที่ขายสินค้าเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
ครับ
คร่าวๆแต่ประมาณ
นอกจากน้ำผึ้งแล้วทราบว่าทำปลากระป๋องด้วยได้ใช่ไหมครับคุณออม
ใช่ครับผมก็หลังจากนั้นเนี่ยออมรู้สึกว่าเฮ้ยมัน เราเนี่ยมันก็ซึมอยู่นานเนอะช่วงโควิดอะไรเงี้ยรู้สึกว่า คนไทยเนี่ยคือช่วงโควิดต้องบอกว่าออมอ่ะทานปลากระป๋องบ่อยมากเพราะว่าออมเนี่ยมี staff หลายคนหลังบ้านแล้วค่าใช้จ่ายเดือนนึงเป็นหลักแสนขึ้นอะไร
อืม
อะไรเงี้ยมีหนี้ผ่อนอะไรอย่างงี้ด้วยอะไรเงี้ยออมรู้สึกว่าแบบเงินเริ่มไม่มีแล้วออมก็นั่งกินปลากระป๋องกับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเนี่ย แบบหลายสัปดาห์อะไรเงี้ยเป็นเดือนอะไรเงี้ยก็นั่งกินอยู่คนเดียวเลยเนาะแบบเรา
ครับ
ให้พนักงานมีปัญหาเรื่องการเงินด้วยประหยัดได้ก็ประหยัดเรารู้สึกว่าเฮ้ยปลากระป๋องหลังๆเนี่ยทำไมมันราคาสูงขึ้น ในท้องตลาดกระป๋องนึง18 บาทและ20 บาทและ22 บาทและ รู้สึกว่าเฮ้ยสมมติว่าปลากระป๋องเนี่ยคนมีรายได้น้อยและปานกลางเนี่ยเริ่มบริโภคยากกันเนาะสมมติว่ากลับกันเนี่ยเราเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยเรารู้สึก ยังเงินไม่ค่อยพอเลย สมมติเราสามารถ create ปลากระป๋องมาขายได้ ในราคาที่ช่วยเหลือชาวบ้านและคนกลุ่มหมู่มากได้เนี่ยมันน่าสามารถช่วยประโยชน์ได้อะไรเงี้ยให้คนอื่นแบบมีเงินเหลือเก็บเหลือกินแล้วก็สามารถกินอิ่มท้องได้ก็เลยสร้างแบรนด์กับปลากระป๋องขึ้นมาชื่อแบรนด์ยี่ห้อสยามฟิชนะครับผมตัวนี้ก็จะขายอยู่ที่ประมาณราคา10 บาทอะไรเงี้ยครับแต่ส่วนคุณภาพปริมาณเนี่ยก็คือได้ปริมาณไม่แตกต่างจาก top brand ในเมืองไทยเลยน้ำหนักปลาอยู่ที่ประมาณ90 กรัม93 กรัม
ตัวปลากระป๋องนี่เราขายที่ไหนบ้างครับ
ช่องทางการขายปลากระป๋องตัวนี้คือว่าออมจะมีลูกค้าพ่วงที่ขายน้ำผึ้งอยู่แล้วเนอะออมก็
อ๋อ
ช่วยดูอะไรเงี้ยเริ่มแรกแล้วก็ไปขายตามตลาดนัดต่างๆก่อนนะครับเริ่มแรกก็จะมีคนรู้จักมากขึ้นรู้สึกว่าคุณภาพโอเคมันก็ช่วยเหลือคนได้ออมก็จะเน้นว่าเราไม่อยากจะขายแพงอะไรเงี้ยเพื่อว่าจะได้ลูกค้าไปสามารถสร้างกำไรเล็กๆน้อยๆได้ต้องบอกว่า margin ขายปลากระป๋องจริงๆแล้วแบบคือ margin จะไม่ได้สูงมากครับคุณวาสุ
ครับ
กระป๋องนึงอาจจะกำไรบาทนึง2 บาทเท่านั้นไม่ได้กำไรเยอะเลย
อืม
มันก็เราทำแล้วมีความสุขเหมือนช่วยเหลือคนกลุ่มมากได้ในระดับหนึ่งอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็รู้สึกว่า happy เนาะตรงจุดนี้ที่เราทำอะไรเงี้ยครับผม
โอ้โหสถานการณ์โควิดมันทำให้เราปรับตัวกันเยอะเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะคุณออมแหละผมว่าในภาคธุรกิจทุกภาคส่วนเนาะนะฮะมันทำให้เราได้ปรับตัวได้สู้ได้ทำธุรกิจอะไรต่างๆอุปสรรคอะไรต่างๆนานามันมีเยอะไหมครับคุณออมครับ
ก็ถามว่าตัวออมเนี่ยอุปสรรคเนี่ยมันทุกธุรกิจเนี่ยต้องมีอุปสรรคแล้วนะแต่ออมก็รู้สึกว่าธุรกิจ ถ้าเกิดเราไม่เจออุปสรรคเลยมันไม่เกิดการเรียนรู้เกิดขึ้น ออม ให้คำนิยามของอุปสรรคเนี่ยในตัวส่วนตัวของออมเนี่ยรู้สึกว่ามันคือการเรียนรู้ทุกบทบาทเนอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลเรื่องพนักงานเรื่องของการเงินหรือเรื่องต่างๆในองค์กรเนี่ยรู้สึกว่าถ้าเกิดอะไรมันเข้ามาเนี่ยอย่าทำให้เป็นเรื่องเครียดมากแล้วก็ รู้กับมันแล้วก็ผ่านไปให้ได้แล้วลองหาว่าวิธีทางแก้ยังไงอย่างออมเนี่ยออกบูธทุกเช้าเนอะตี 4ตี 5แต่ก่อนก็จะมีทีมออกบูธขายกระเป๋าบอกว่าช่วยขายกระเป๋ามาก่อนเนี่ย หนึ่งออกบูธ3ที่5ที่อย่างเงี้ยต้อง manage ยังไงพนักงานตื่นสายรถพังหรืออะไรเงี้ยเราก็ต้องดูว่ามันจะจัดการตรงนี้ยังไงเช่น
ครับคุณออมครับ
ง่ายขึ้น
โอ้นะครับนะฮะก็ถือว่าอยู่ดีๆจะมาเป็นแบรนด์ทำปลากระป๋องกับทำน้ำผึ้งในเวลาเดียวกันในวินาทีนี้เนี่ยโอ้โหผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะเลยนะครับแล้วก็มีมุมมองที่น่าสนใจเยอะเลยนะครับในการเรื่องของการต่อสู้นะครับโดยที่ไม่เขาเรียกอะไรมีทัศนคติที่ดีนะครับในเรื่องของ การประกอบวิชาชีพของตัวเองด้วยนะครับผมถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะครับนะฮะถ้าชาวลูกทุ่งมหานครฟังอยู่นะครับอยากจะปรึกษาเรื่องแนวทางการทำธุรกิจหรืออะไรต่างๆสะดวกให้เบอร์โทรออกอากาศไหมครับคุณออมครับ
อ๋อยินดีเลยครับผมขอบคุณคุณวาสุมากครับ
ครับ
เบอร์โทรศัพท์ออมสามารถพูดได้เลยไหมครับ
พูดได้เลยครับพูดได้เลยครับ
098ครับผม
ครับ
529
46
เป็นเบอร์มือถือของออมครับ
เดี๋ยวนะฮะ4636นะครับ
ครับผม
098 529 4636นะครับ
ถูกต้องครับ
สำหรับใครที่อยากจะปรึกษาเรื่องราวของการทำธุรกิจนะครับ เรื่องราวของการต่อสู้อุปสรรคอะไรต่างๆว่าเอ๊ะผ่านอุปสรรคมาได้ยังไงนะครับก็สามารถโทรศัพท์ไป คุณออมก็สามารถที่จะ แบ่งปัน เรื่องราวประสบการณ์ของการฝ่าฟันเรื่องของธุรกิจต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยนะครับนะฮะวันนี้นะฮะเดี๋ยวผมมีสายนะฮะที่จะมีมุมมองเรื่องราวของการทำธุรกิจของคุณออมด้วยนะครับ
เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยมหานครทีมและแอดคาราบาว
สวัสดีครับน้าแอดครับ
สวัสดีครับพี่กินครับ
น้าแอดครับผมฟังเรื่องราวของเชฟหนุ่มคนนี้นะฮะ คุณออมนะฮะเจ้าของผลิตภัณฑ์ปลากระป๋องแล้วก็น้ำผึ้งดูรู้สึกว่าโอ้โหมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะครับกับสถานการณ์โควิดนะฮะที่มันกระทบหมดทุกอย่างเลยนะน้าแอดมีมุมมองยังไงบ้างครับน้าแอดครับ
ก็ถือว่าคุณออมเป็นนักสู้คนหนึ่งนะที่ต่อสู้มาแล้วก็มีทัศนคติที่ดีด้วยยังทำปลากระป๋อง10 บาทอย่างเงี้ย ไม่มีใครเขาคิดกันหรอก แค่คิดแพคเกจจิ้งปลากระป๋องนี่ก็ คิดไม่ออกเลย จะรวมปลาเข้าไปขาย10 บาทนี่ ผมก็ไม่รู้จะ มันจะมีกำไรเลยฮะ
ครับ
เนี่ย ก็ถือว่า เป็นคนหนุ่มที่มีวิธีคิดที่แปลกนะครับแล้วก็ เนี่ยยังขายเฉพาะปลากระป๋องกับ น้ำผึ้งเท่านั้นใช่ไหมครับ แค่
คุณออม
ใช่ไหม
ครับคือจริงๆแล้วออมอ่ะมีไอเดียเนอะขออนุญาตพูดนิดนึงได้ไหมครับคือ
ครับ
เนี่ยอยากจะแบบอนาคตก็อยากพัฒนา product ของออมเนี่ยเป็นเหมือนแบรนด์ยี่ห้อซับจางก็คือว่าซับจางเนี่ยก็คือเหมือน survival bag เหมือนถุงยังชีพอะไรเงี้ยครับนะแอด ก็คือว่าเหมือนใน product นึงเนี่ยอาจจะมีเซตทั้งหมด3เซตให้เลือกก็คือเซตช่วยเหลือผู้คนรายวัน 2-3 วันอาจจะขาย100 บาทเงี้ยครับจะมีปลากระป๋องมีข้าวสารอะไรเงี้ยครับนะแอดแล้วส่วนเซต
อ๋อโอเค
รายเดือนอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อาจจะมี
กลุ่มตลาดของเรา
ด้วยมีปลากระป๋องด้วยอะไรเงี้ยครับก็คือมันจะเป็นอีกไอเดียที่ต่อยอดจากธุรกิจของออมตรงนี้ขึ้นไปครับนะแอด
โอ้ก็ดีครับ ทำบุญด้วย ได้ทำบุญด้วยได้ทำธุรกิจด้วย
ขอบคุณ
ครับ
คุณ น้าแอดคาราบาวศิลปินแห่งชาตินะครับนะฮะที่ให้เกียรติมามีมุมมองเรื่องราวของชีวิตของ คุณออมด้วยนะครับนะฮะเรื่องราวของการต่อสู้ชีวิตของคุณออมนะครับนะฮะทั้งสองสายเลยนะครับนะฮะ
เสาร์อาทิตย์ ฮิตเป็นพิเศษ
โดยมหานครทีมและแอดคาราบาว